สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้จะขอนำเอาภูมิวิลาสินีมาคุยกันต่อนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเทวภูมิ คือ เราจะขึ้นตาวติงสเทวภูมินะคะ อันเป็นสวรรค์ชั้นที่สอง ภูมิวิลาสินีนี้เป็นคำประพันธ์ของพระเดชพระคุณพระพรหมโมลี ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศด้านศาสนาจากธนาคารกรุงเทพจำกัด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เราลองมาคุยกันต่อนะคะ ตาวติงสเทวภูมิ สวรรค์ชั้นที่สอง เทวภูมิอันดับที่สองนี้เป็นแดนสุขาวดี ซึ่งเป็นที่สถิตอยู่แห่งปวงเทพยดาชาวฟ้าผู้อุปติเทพ มีเทพผู้เป็นอธิบดีมเหสักรวม สามสิบสาม องค์ โดยมี สมเด็จพระอมรินทราธิราชทรงเป็นประธานาธิบดี เพราะฉะนั้นสวงสวรรค์แดนสุขาวดีชั้นนี้ จึงมีนามว่าตาวติงสเทวภูมิ เท่ากับ ภูมิเป็นที่อยู่แห่งทวยเทพ ซึ่งมีเทพ สามสิบสาม องค์ทรงเป็นอธิบดี แดนสุขาวดีเมืองสวรรค์ชั้นฟ้าอันมีนามว่าตาวติงสเทวภูมิ หรือที่เรียกกันให้ฟังง่ายๆในหมู่ชาวเราว่าสวรรค์ดาวดึงส์นี้ ตั้งอยู่เหนือจอมเขาสิเนนราชบรรพต ปรากฏเป็นเทพนครใหญ่กว้างขวางนักหนา ปรางปราสาทล้วนแล้วไปด้วยแก้วอันเป็นทิพย์แวดล้อม รอบเทวนครด้วยปราการกำแพงแก้วทิพย์อีกเช่นกัน เพราะความมโหฬารกว้างใหญ่ของเทพนครแห่งนี้จึงปรากฏว่ามีประตูที่กำแพงแก้วถึงพันประตู และมีปราสาทยอดอันทรงรัศมีเลื่อมพรรณรายสวยสดงดงามอยู่เหนือประตูทุกๆประตู เมื่อประตูเหล่านั้นเปิดออกแต่ละครั้งย่อมปรากฏมีเสียงดังไพเราะเป็นยิ่งนัก ในท่ามกลางพระนครไตรตรึงนั้น มีปราสาทพิมานอันมีชื่อเสียงปรากฏเลื่องลืออยู่วิมานหนึ่งนั่นคือ ไพชยนตปราสาทพิมาน ก็ไพชยนตปราสาทพิมานนี้มีรูปทรงสูงเยี่ยมเอี่ยมอ่องไปด้วยรัศมีสัตรัตเพราะประดับไปด้วยแก้วเจ็ดประการ ซึ่งมีความงามสุดจะพรรณนา ด้วยว่าเป็นปราสาทพิมานอันเป็นที่ประทับอยู่แห่งองค์เทพผู้เป็นเทวาธิราช ซึ่งมีนามปรากฏเป็นที่ทราบกันอยู่โดยมากว่า สมเด็จพระอมรินทราธิราช พระองค์ผู้ทรงเป็นประธานาธิบดีมเหสักสูงสุด ณ สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ ได้เคยมีพระพุทธสาวกผู้ทรงฤทธิ์เข้าไปใน เข้าไปยังไพชยนต์ปราสาทพิมานนี้เหมือนกัน ดังเรื่องที่ปรากฏในจุลตัณหาสังขยสูตร มีว่า อันนี้มาจากมัชฌิมนิกายมูลปัณณาส ข้อ สี่ร้อยสามสิบสาม หน้า สามร้อยหกสิบห้า บาลีฉบับสยามรัฐนะคะ คราวหนึ่ง สมเด็จพระอมรินทราธิราช ได้เสด็จลงมาสดับพระธรรมเทศนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณมนุษยโลกเหล่านี้ พอสดับพระธรรมเทศนาจบลงแล้ว ก็ทรงสำแดงพระอาการชื่นชมยินดีในภาษิตขององค์พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ก็ทรงถวายอภิวาททำประทักษิณ รีบอันตรธานเสด็จกลับไป ฝ่ายพระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าองค์อัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้ทรงฤทธิ์ของสมเด็จพระพิชิตมาร ซึ่งนั่งอยู่ไม่ไกล และเห็นพระอาการของท้าวสักกะจอมเทพ ที่รีบเสด็จกลับเช่นนั้น ท่านจึงมีความดำริว่า ท้าวสักกะจอมเทพนั้นทรงเข้าพระทัยเนื้อความพระธรรมเทศนา ของสมเด็จพระบรมครูเจ้าแล้ว จึงทรงสำแดงอาการชื่นชมยินดี หรือว่าทรงสำแดงอาการยินดีเพียงสักแต่ว่า โดยไม่ทรงเข้าพระทัยความหมายในพระธรรมเทศนานั้นเลย ครั้นดำริดังนี้แล้ว สาวกขององค์พระประทีปแก้วก็เหาะขึ้นไปด้วยอริยฤทธิ์ เพื่อจักพิสูจน์ความจริง ไปปรากฏในหมู่เทพยดาชั้นดาวดึงส์ ปานประหนึ่งว่าบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนคู้ออกไป หรือคู้แขนที่เหยียดเข้ามาชั่วเวลาเพียงเท่านี้ ครั้นท่านไปถึงแล้วก็เข้าไปหาท่านท้าวสักกะจอมเทพ ในขณะนั้น ท่านท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่ กำลังทรงอิ่มเอิบพรั่งพร้อม มีพระทัยเบิกบานอยู่ด้วยความสุขเพราะเสียงทิพยดนตรี อันเหล่าเทพนารีบรรเลงบำเรออยู่หลายร้อยในสวนดอกปุณฑริกล้วน เมื่อท้าวเธอได้ทอดพระเนตรเห็นท่านพระมหาโมคคัลลานะ ผู้ซึ่งพระองค์ทรงเคารพเลื่อมใสมาแต่ไกล จึงทรงให้หยุดการบรรเลงทิพยดนตรีนั้นเสีย แล้วเสด็จออกต้อนรับพระเถระเจ้าตรัสปราศัยขึ้นว่า ข้าแต่พระโมคคัลลานะผู้นฤทุกข์ นิมนต์มาเถิด พระผู้เป็นเจ้ามาก็ดีแล้ว นานแล้วที่พระผู้เป็นเจ้าทำปริยาย เพื่อจะมาณที่นี้ นิมนต์นั่งเถิด อาสนะนี้แต่งตั้งไว้เพื่อพระผู้เป็นเจ้า ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ นั่งบนอาสนะตามพระดำรัสแห่งท่านท้าวสักกะเทวราชแล้ว จึงมีเถระวาทีไต่ถามว่า ขอถวายพระพร บพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสถึงความน้อมไปในธรรม เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาแก่มหาบพิตรเมื่อสักครู่นี้ ความว่าอย่างไร ขอโอกาสเถิด อาตมาภาพใคร่จักขอมีส่วน เพื่อจะรู้ธรรมกถาที่มหาบพิตรได้สดับมานั้นบ้าง ท่านพอจะกล่าวให้อาตมาภาพทราบได้บ้างหรือไม่ ท่านท้าวสหัสนัยผู้จำธรรมกถามิใคร่จะได้ จึงทรงสารภาพตามตรงว่า ข้าแต่ท่านโมคคัลลา โยมนี้มีกิจมาก มีภาระธุระ ที่จะต้องทำเป็นอันมาก ไหนจะธุระส่วนตัวของโยม ไหนจะธุระของพวกเทพยดาในดาวดึงส์นี้ ธรรมกถาที่ได้ฟังแล้วก็มักจะหลงลืมเสียเร็วพลัน ก็ภาษิตธรรมกถานั้น พระผู้เป็นเจ้าก็ฟังดีแล้ว เรียนดีแล้ว ทำไว้ในใจดีแล้ว ทรงไว้ดีแล้ว จะกลับมาถามโยมผู้มีสติปัญญาน้อยไปทำไมกัน ข้าแต่ท่านโมคคัลลา เรามาปราศัยสนทนาถึงเรื่องอื่นกันดีกว่า คือว่า เมื่อสงครามระหว่างเทวดากับอสูรได้ประชิดกันแล้ว ในสงครามคราวนั้น ปรากฏว่าพวกเทวดาชนะ พวกอสูรแพ้ ครั้นเทวาสุรสงครามเสร็จสิ้นลง โยมนี้กลับจากสงครามแล้ว ได้จัดการสร้างไพชยนตปราสาท ก็ไพชยนตปราสาทนั้นมีร้อยชั้น ในชั้นหนึ่งหนึ่งมีกูดาคาร คือเรือนยอดเจ็ดร้อย ในเรือนยอดแห่งหนึ่งแห่งหนึ่ง มีนางอัปสรเจ็ดร้อย นางอัปสรหนึ่งหนึ่ง มีเทพธิดาบำเรอเจ็ดร้อย ข้าแต่ท่านโมคคัลลา ท่านปรารถนาเพื่อจะชมสถานที่น่ารื่นรมย์แห่งไพชยนตปราสาทของโยมหรือไม่เล่าโยมจักพาไป ท่านพระมหาโมคคัลลานะองค์อรหันต์ก็รับด้วยดุษณีภาพ ลำดับนั้นท่านท้าวสักกะเทวาธิราช พร้อมกับท่านท้าวเวสสุวรรณมหาราช ผู้เป็นอาคันตุกะมาแต่สวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งนั่งอยู่ในที่นั้นด้วย ได้นิมนต์พระมหาโมคคัลลานะออกหน้าแล้ว พากันเข้าไปยังไพชยนตปราสาทพิมาน เหล่าเทพธิดาซึ่งเป็นบริวารท่านท้าวสักกะ เมื่อแลเห็นพระมหาโมคคัลลานะมาแต่ไกล มีความเกรงกลัวและคนความละอาย จึงพากันเข้าไปแอบอยู่ในห้องเล็กๆของตน ประดุจหญิงสะใภ้เห็นพ่อผัวเข้า ก็เกรงกลัวละอายอยู่ปานกัน ขณะที่พาเที่ยวเดินชมไพชยนตปราสาทอยู่นั้น ท่านท้าวสักกะเทวราชก็ตรัสบอกอยู่ด้วยความกระหยิ่มในพระทัยมิขาดระยะว่า ข้าแต่ท่านพระโมคคัลลาผู้เป็นเจ้า ขอท่านจงดูสถานที่รื่นรมย์แห่งไพชยนตปราสาทนี้ ขอท่านจงดูสถานที่รื่นรมย์แห่งไพชยนตปราสาทนี้ ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ก็มีเถระวาทีรับสมอ้างว่าท่านท้าวโกสี ไพชยนตปราสาทของท่านเป็นสถานที่น่ารื่นรมย์ ย่อมงดงามเหมือนสถานที่ของผู้ที่ได้ทำบุญไว้แต่ปางก่อน แม้ผู้ได้ชมทั้งหลาย เห็นสถานที่รื่นรมย์ไหนๆเข้าแล้ว ก็กล่าวกันว่างามจริง ดุจสถานที่ของพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ เมื่อเที่ยวเดินชมไพชยนตปราสาทจนทั่ว โดยมีองค์สมเด็จพระอมรินทราธิราชเป็นผู้ชี้เชิญชม อธิบายความวิเศษแห่งปราสาทอยู่มิขาดปาก ด้วยความภูมิใจเป็นนักหนา คราทีนั้น องค์อรหันต์ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้า จึงมีดำริว่า ท่านท้าวสักกะนี้ เป็นผู้มีความประมาทอยู่มากนัก ด้วยความรักใคร่พอใจในไพชยนตปราสาทอันเป็นสมบัติแห่งตน ถ้ากระไรในบัดนี้ เราควรจะให้ท่านท้าวสักกะบังเกิดความสังเวชบ้างเถิด ครั้นดำริฉนี้ สมเด็จพระสาวกสมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ก็บันดาลอิทธาภิสังขาร เอาหัวแม่เท้ากดไพชยนตปราสาทเขย่าให้สะท้านหวั่นไหว ในทันใดนั้นเป็นอัศจรรย์ ท่านท้าวสักกะจอมเทพเจ้าของปราสาทพิมาน และท่านท้าวเวสสุวรรณมหาราช พร้อมกับมวลเทพยดาชาวดาวดึงส์เมื่อเห็นไพชยนตรปราสาทอันใหญ่โตมั่นคง บังเกิดความหวั่นไหว ด้วยอำนาจฤทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าเช่นนั้น ก็พลันบังเกิดความประหลาดมหัศจรรย์จิตกล่าวแก่กันว่า นี่เป็นความประหลาดมหัศจรรย์ ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ผู้เป็นเจ้ามีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก เพียงเอาหัวแม่เท้ากดเท่านั้น ปราสาททิพยพิมานก็สั่นสะท้านหวั่นไหวได้ โอ้ไพชยนตรปราสาทตกอยู่ในความแปรปรวน ไม่วิเศษเที่ยงแท้ยั่งยืนหนอ ครั้นเห็นสมเด็จท้าวโกสี ทรงมีความสลดจิตขนลุก เกิดความสังเวชสมเจตนาแล้ว องค์อรหันต์ผู้วิเศษ ก็เริ่มกล่าวธรรมกถากับพระองค์อยู่ชั่วครู่ แล้วก็ถวายพระพรอำลากลับมายังมนุษยโลกเหล่านี้ตามเดิม เมื่อท่านพระมหาโมคคัลลานะกลับมาแล้ว เหล่าเทพธิดาซึ่งเป็นบริวารของสมเด็จ พระอมรินทราธิราชในไพชยนตปราสาทนั้น ได้ทูลถามพระองค์ขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ พระสมณะนั้นเป็นองค์พระโลกตมาจารย์ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงเคารพบูชาใช่หรือไม่ มิใช่ ท่านท้าวสหัสนัยตรัสตอบ พระสมณะรูปนั้น มิใช่สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นพระบรมศาสดาของเรา แต่ท่านมีพระนามว่า พระมหาโมคคัลลานะ องค์อรหันตสาวกของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ซึ่งเป็นที่เคารพเลื่อมใสเป็นอย่างมากของเราเหมือนกัน เทพธิดาเหล่านั้นจึงพากันกล่าวสรรเสริญว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นลาภของพระองค์นักที่ได้เคารพบูชาพระสมณะผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากอย่างนี้ และสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นจอมมุนีคงจักทรงฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากเป็นอัศจรรย์กว่านี้เป็นแน่ กล่าวสรรเสริญดังนี้แล้ว ก็มีใจผ่องแผ้ว ระลึกถึง คุณแห่งพระรัตนตรัย แล้วจึงพากันเที่ยวเล่นสนุกในสวนสวรรค์ พอแก่กาลแล้วก็กลับมาเสวยสุขอยู่ ณ ไพชยนตปราสาทนั้นแสนอย่างแสนจะสำราญเป็นนักหนา วันนี้เราคงจะคุยกัน ถึง เรื่องของ ตาวติงสเทวภูมิ แค่นี้ก่อนนะคะ วันต่อๆไปเราก็ จะได้ นำเอาตาวติงสเทวภูมิมาคุยกันต่อ ในวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอได้รับความสุขสวัสดี และ อานิสงส์ใดๆที่แม่ชีมี จากการเผยแพร่ธรรมะ เผยแผ่ธรรมะ เพื่อ ชักนำ เราท่านให้ดำเนินไป สู่อริยมรรคมีองค์แปด ก็ขอให้ อานิสงส์นั้นพวกเราทุกท่าน ได้รับโดยทั่วหน้า สวัสดีค่ะ